ผมเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยโคตรทรมานเลยธรรมดาเมื่อก่อนผมนอนอย่างนี้ไม่ได้นะผมต้องนอนอย่างนี้ คือหัวเนี่ยทิ่มขึ้นฟ้าขาเนี่ยชี้ลงดินเหมือนตายทั้งเป็นใครไม่เป็นไม่เข้าใจ โรคกระเพาะหรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือพวกเมือกนะฮะพวกเยื่อที่มันหุ้มกระเพาะเราอยู่ข้างในชั้นในเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมาลายหายไปเวลากรดที่มันออกมาเนี่ยพวกกรดแก่กรดที่มันต้องแบบมานั่งกัดอาหารให้เราเวลากินอย่างคุณกินเนื้อหมูเนื้ออะไรอย่างเงี้ยคุณคิดว่ากระเพาะคุณมันจะบีบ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 งี้แล้วเนื้อหมูเนื้อแพะเนื้อแกะอะไรของคุณหรือว่าเนื้อวัวของคุณเนี่ยมันจะมาลายหายไม่ใช่นะกรดมันออกมาแล้วมันจะ มาสลายมาย่อยไอ้พวกเนื้อเหล่านั้นแล้วคุณคิดดูดีว่ากระเพาะของคุณเองอ่ะถ้าเกิดไม่มีเมือกเหล่านี้ไม่มีเยื่อเหล่านี้เนี่ยที่มันหุ้มกระเพาะคุณอยู่อ่ะกรดที่มันไปกัดถึงขั้นเนื้อวัวได้เนี่ยมันจะกัดกระเพาะคุณยังไง นิดเดียวอ่ะโคตรทรมานผมบอกเลยคือผมพูดจาก ฐานะคนที่เคยเป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วผมบอกเลยว่าใครไม่เป็นแม่งไม่เข้าใจใครไม่เป็นแม่งไม่รู้ใครไม่เป็นแม่งอุ้ยไอ้หนุ่มมาโฆษณาเกินจริงเป็นก่อนละกันแล้วก็ลองใช้ดูคืออันนี้ผมไม่ได้แบบมาตอหลงตอแหลหรือมาโฆษณา overclaim เหมือนที่แบบ นู่นนี่นั่นนะ คืออันเนี้ยพูดจริงๆนะอย่างก่อนหน้านี้ผมไป ถ่ายรายการวันกรรชัยก็พาทีมงานไปกินเงี้ยเมื่อก่อนผมไม่กินเลยนะอาหารตอนกลางคืนน่ะแต่บางทีเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างในบางมื้อที่มันแบบว่าเราจำเป็นต้องเจอกับเพื่อนเจอกับน้องเจอกับอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องทำยังไงอ่ะเราก็ต้องเนี่ยแหละฮะต้องมีอะไรเสริมเข้าไปเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้เรารักษามาแล้ว เราดีขึ้นมาแล้วเราจะปล่อยให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่เอาแล้วเป็นกรดไหลย้อน เหมือนตายทั้งเป็นใครไม่เป็นไม่เข้าใจเรื่องราวของวัตถุดิบจากธรรมชาติที่วันนี้เนี่ยก็มีนวัตกรรมใหม่ซึ่งผมกำลังจะแนะนำตัวนี้เนี่ยสำคัญตรงไหนก็ต้องบอกเลยบอกว่าเจ้า hashi URD ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีส่วนผสมที่เรียกว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆอย่างที่บอกไปนะฮะกระเจี๊ยบเขียวกล้วยดิบว่านหางจระเข้ใบบัวบกโปรตีนจากไข่ขาวน้ำผึ้ง6 ปัน 6 ชนิดนี้นะฮะจะอยู่ในนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลาร้านกล้วยดิบ ไปปอกกระเจี๊ยบเขียวไปปอกว่านหางจระเข้ไปหาใบบัวบกมาไม่ต้อง เขาจบทีเดียวใน1ซองในนี้นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ คือถามว่ามันสำคัญตรงไหนอันนี้เนี่ยนะจะบอกว่าเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกอะมันจะเคลือบนะฮะมันจะเป็นเมือกไปเคลือบกระเพาะเราเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกรดเกล็ดที่มันออกมาเนี่ย ก็จะโดนไอ้เจ้าเมือกเหล่านี้โปรเทคเอาไว้ให้สำหรับมันก็เป็นการเคลือบกระเพาะเอาตรงๆอย่างประมาณอย่างนั้นนะฮะคือผมก็ไม่ใช่หมอเนาะแต่ว่าเท่าที่ผมเรียนรู้มาแล้วก็ลองกินมาตลอดเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ฉีกมาคุณจะได้กลิ่นเลยว่ากลิ่นมันจะแบบ หอมๆผมชอบนะเนี่ยแล้วก็น้ำครึ่งแก้วพอ นี่ก็ต้องคนแบบนี้ คนอย่างนี้แต่ทีนี้เนี่ย นิดนึงหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมชงแล้วมันยังไม่แตกตัววะอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลานิดนึงฮะเพราะว่าในนี้เนี่ยส่วนผสมเป็นแบบว่าจากธรรมชาติจริงๆอ่ะเวลาที่เขาแบบ ปั่นมาเป็นผงให้แล้วอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบว่า แตกตัวยากนิดนึงคุณก็ต้องชงไปเรื่อยๆเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้ดูเลยมันจะเป็นเมือกเมือกเมือกนะฮะแต่กินไปอร่อยรสชาติอร่อยเหมือนหวานนะครับแล้วก็แต่แนะนำนะ มีอีก2วิธีไม่ต้องชงแบบนี้ก็ได้คือคุณหากระป๋องเชคอะที่เช็ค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 อย่างเงี้ยหรือมันก็ไอ้ถ้วยปั่นปุ๊บปุ๊บเอาใส่แล้วกินได้เลยกับอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็ใส่ในน้ำอุ่นก็ได้หรือน้ำร้อนก็ได้นะฮะเนี่ยคุณชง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 ไปอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเป็นคนที่แบบเลือกกินนะผมกลัวจะกินอะไรสักอย่างหรือจะแบบหาอะไรมาแบบดูแลตัวเองสักอย่างเนี่ยผมต้องพิถีพิถันพอสมควร และที่สำคัญในเจ้า URD ตัวนี้เนี่ยเขามีอย.นะครับแล้วก็มาตรฐานโรงงานเนี่ยก็สุดยอดนะฮะ GMP ISO 9001 มี HACCP เป็นมาตรฐานอาหารนะครับปลอดภัยอ่ะเนี่ยนะฮะก็พอชงไปมันจะเป็นอย่างนี้นี่ดูนะ เห็นไหมฮะ เนี่ย มันจะเป็นหนืดๆยืดๆอย่างเงี้ยเนี่ย แต่ว่ามันอาจจะมีเป็นแบบว่าที่ยังไม่แตกตัวไม่เป็นไรนะไม่ต้องไปตกใจเฮ้ยมันไม่เห็นแตกตัวมันจริงมันต้องละลายไปกับน้ำหรือไม่ใช่นะไอ้นี่มันไม่ใช่สิ่งที่มันต้องละลายไปกับน้ำแบบนั้นนะ เราคนไปให้มันแบบเป็นหนืดๆอย่างเงี้ยเนี่ย เสร็จกินเลย อันนี้แนะนำกินตอนเช้านะ1ซอง แบบนี้ นะฮะ